สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาพบกับหูฟังตัวประหยัดตัวคุ้ม ที่ใครๆก็บอกว่าคุ้มนะครับ จาก Soundcore 2 ตัวที่ราคาค่าตัวรวมกันไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ ตัวแรกนะครับ รุ่น R50i เป็นหูฟังแบบมีก้าน In-Ear แบตอึด แล้วก็มีแอปพลิเคชันรองรับทั้ง iOS และ Android นะครับ ตัวที่ 2 จากค่ายเดียวกัน Soundcore by Anker ค่ายนี้เป็นของอเมริกานะครับ รุ่นนี้คือ A20i เป็นแบบดอทแบบนี้นะครับ ไม่มีก้าน เสียงเบสหนักกว่า ดูหนังฟังเพลงฟินกว่านะครับ แต่ว่าเรื่องการสนทนาต้องแพ้รุ่นเมื่อกี้รุ่น R50i ตัวนี้นะครับ ส่วน Sizing การพกพา เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าตัว A20i ชนะในทุกมิตินะครับ สังเกตดูนะครับ จะเล็กกว่าในทุกด้าน แล้วก็พอร์ตชาร์จของเขาเนี่ยเป็น Type C แต่ว่าผมเสียบแบบเป็น Magnetic ไว้แล้วนะครับ ตัวนี้จะตั้งได้ A20i วางตั้งได้ ส่วน R50i จะวางตั้งไม่ได้นะครับ ตามนี้ พอร์ตชาร์จจะอยู่ด้านหลัง เหมือนกันเมื่อวางตั้ง จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อไปของแถมในกล่องนะครับ มีอะไรบ้างเรามาดูกัน ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยผมซื้อกับ Official Shop ใน Shopee นะครับ ได้รับประกัน 18 เดือนนะครับ อ้างอิง Serial เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเก็บกล่องเพื่อ refer serial number นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสเปคบนกล่องกันก่อนนะครับ R50i เนี่ยเขาการันตีว่ามี EQ Equalizer เนี่ย preset ไว้ให้ละ 22 แบบนะครับ กันน้ำแบบ IPX5 ก็คือเพื่อนๆสามารถเปียกได้โดนฝนได้ แต่จมน้ำไม่รอดนะครับ แบตเตอรี่อายุการใช้งาน 30 ชั่วโมง อันนี้รวมกับการใช้แล้วหมดแล้วก็ใช้เคสชาร์จ จนแบตในเคสหมดเนี่ยสูงสุด 30 ชั่วโมง volume น่าจะอยู่ที่ประมาณ 50% นะครับ ส่วนตัวผมลองใช้แล้วเนี่ยใช้โดยไม่ชาร์จ อยู่รอดๆที่ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ พูดซะยาวเลย มาดูของในกล่องกัน เป็นคู่มือที่ใครๆก็ชอบอ่านนะครับ ตัวนี้ผมแกะออกไปละ ตอนแรกเขาจะมีนี่ห่อตัวหูฟังอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์ ป้องกันการชาร์จระหว่างที่ยังไม่มีคนใช้งานนะครับ แปะมาในกล่องตัวนี้ ก็คือเขาจะแปะเพื่อปิดขั้วตัวนี้นะครับ สติกเกอร์สีขาวที่เราเห็น ต่อไปเป็นสายชาร์จที่เขาแถมมาให้เป็น USB A to USB C นะครับ ตามนี้ในกล่องก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็มีจุกยางมาให้อีก 2 คู่นะครับ ก็คือมีให้อีก 2 ขนาด ซึ่งอีกกล่องนึงเนี่ยก็เหมือนกัน แต่ไหนๆก็จะแกะให้ดูละ ก็ดูทั้ง2กล่องเลยนะครับ ก่อนเข้าไปดูในกล่องจะสังเกตว่าสเปคบนกล่องที่ต่างกันเนี่ย ก็จะคือเขาจะมีการ identify AI Enhanced Call นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นประโยชน์เกี่ยวกับการใช้งานเรื่องการโทรนะครับ แล้วก็การกันน้ำเนี่ยเท่ากันก็คือละอองน้ำละอองฝนได้อยู่นะครับ แล้วก็ด้วยความที่เขาไม่มีก้านเนี่ยแบตเตอรี่ที่อยู่กับตัวหูฟังเนี่ยเขาจะน้อยกว่า ก็คือเขาการันตีไว้ที่ 28 ชั่วโมงรวมเคสนะครับ ตัวนี้ในกล่องก็จะเหมือนกันมีคู่มือนะครับ ซึ่งก็ยังอยู่ในซีล แล้วก็ตัวกันรอยมาให้ในช่วงแรกนะครับ ตัวนี้เป็นการป้องกันการชาร์จรองอยู่ในกล่อง ตอนยังไม่มีใครใช้งาน ตัวนี้เหมือนกันแถมจุกยางมาให้ 2 คู่นะครับ ด้านในตรงนี้นะครับ สายชาร์จ USB A to C เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บอุปกรณ์ในกล่องก่อน ช็อป Official เองก็มีหลากหลายแบบนะครับ ซึ่งก็เพื่อนๆก็สอบถามก่อนว่าช็อปไหนรับประกัน 18 เดือนนะครับ ซึ่งจะมีบางช็อปที่รับประกันแค่ 12 เดือนนะครับ อ้าวลืมเก็บคู่มือ ต่อไปผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับ Soundcore ใช้งานร่วมกับหูฟังนะครับ ตัวนี้ผมเคย Connect แล้วทั้ง 2 รุ่นนะครับ ผมจะลองทำให้ดูว่ามีอะไรให้เล่นบ้างในแอปพลิเคชันนะครับ ผมขอ test เป็นตัวนี้ไม่น่าได้ ตัวนี้ผมเอาไปต่ออย่างอื่นละ ตัวนี้น่าจะต่อ auto นะครับ เมื่อผมเอาหูฟังออกมา แอปพลิเคชันก็จะ Connect ได้นะครับ เมื่อ Connect แล้วเราไปดูว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง เขาก็จะโชว์แบตเตอรี่ซ้ายขวาให้เราดูนะครับ อย่างนี้นะครับ ต่อไปเป็น Equalizer ก็จะมี 22 แบบตามที่เขาบอก ตัวนี้เป็น Soundcore Signature แล้วก็โหมดที่เขาเป็นจุดขายเลยก็คือตัว Bass Up นะครับ Bass Up อยู่ไหนเอ่ย ก็คืออยู่ที่ Signature นะครับ เราถึงจะทำได้นี่นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าฟังเพลงดูหนังทั่วไปเนี่ย ผมจะเปิด Bass Reducer หูฟังเขาอุตส่าห์เบสดีนะครับ ผมก็มาปรับให้มันแหลมซะงั้น ต่อไปบางครั้งเนี่ย เมื่อเราดูหนังแล้วเรารู้สึกว่าเสียงพูดมันเบาจัง มีแต่เสียงเอฟเฟกต์ ผมก็จะเปิดเป็นพอดแคสต์นะครับ เสียงโซนกลางที่เป็นเสียงมนุษย์เนี่ยก็จะสูงขึ้น อีกอันนึงถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยบางเพลงมันแหลมไปนะ ก็เปิดลดเสียงแหลม Treble Reducer นะครับ แล้วก็มีโหมดต่างๆให้เลือกเล่นเยอะแยะนะครับ ต่อไปเป็นการ Control เรา Control อะไรได้บ้าง การ Control ของเราก็คือการบังคับกดที่โลโก้ตัว Soundcore เนี่ยนะครับ 1 แท็บของผมเนี่ย ผมจะให้เป็นบวกลบเสียง ก็คือซ้ายลบขวาบวกนะครับ ส่วน Double Tap เนี่ย ทั้งซ้ายและขวาผมจะให้เป็น Play Pause กดค้างเนี่ย ด้านขวาผมจะให้เป็นเพลงถัดไป แล้วก็กดค้างด้านซ้ายเนี่ย จะเป็นเพลงก่อนหน้านะครับ ต่อไปก็คือการค้นหาอุปกรณ์ ก็คือสั่งให้หูฟังส่งเสียงเนี่ยครับ ได้ยินไหมเอ่ย ไม่แน่ใจว่ากล้องจะจับได้ไหม แต่ผมก็ได้ยินติดติดติด อันนี้สั่งให้ดังทั้งสองข้างนะครับ อันนี้เป็นการค้นหาหูฟังนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่อยู่แล้วเผลอกดเนี่ย ผมว่ามีหูเกือบจี๊ดได้ ต่อไปเป็นตัว Gaming Mode อันนี้คือลดการ delay ของเสียง เพื่อให้เราฟังเสียงศัตรูเสียงก้าวเดินได้รวดเร็วทันท่วงทีนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบตัวไหนกัน ส่วนผมเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันต้องมีทั้ง2รุ่นเลยครับ ตัว A20i เนี่ยไม่มีก้านเอาไว้ Entertainment ส่วนตัว R50i มีก้าน เอาไว้สำหรับการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนมนุษย์นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน จะมีหูฟังที่ไหนที่ดีคุ้มค่าแถมสายคล้อง รับประกัน 18 เดือนขนาดนี้ เพื่อนๆต้องจัดแล้วล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์นะครับ ช่วยสนับสนุนผมที ขอบคุณครับ บ๊ายบาย